เนี่ยยินดีต้อนรับคุณดูเข้าสู่ Arena of Legends ในเกมสุดท้ายครับ ตัดสินกันแล้วครับ มาเลเซียกับอินโดนีเซียถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย Let's go สวัสดีครับ มาแล้วครับตัดเข้าสู่ในเกมที่ ตัดสินกันแล้วนะครับ มาเลเซียกับอินโดนีเซียเนี่ยมาเลเซียครับ line up มีด้านของ วาย อี เค เนี่ย จากด้านของ วี บี ครับซาลี่ครับแล้วก็มิสเตอร์รอมจากนาราครับโปสการ์ด โปสการ์ดดีคายส์เนี่ยจากมาเลเซียนะครับแล้วก็อิสแมนครับ จี เอ็ม เอ็น จี เนี่ยน่าจะเป็นอิสแมนเกมมิ่งหรือเปล่าเนี่ยจากบรูมเนี่ยฝั่งของอินโดนีเซียครับแล้วซาลี่ครับแอมโทล่านะครับจาก ที เอฟ ครับนัมเบอร์ครับจาก J จาก เจ เค ที เนี่ยแอสโทรครับจากนาระเนี่ยแล้วก็มี L ชาสโกสเตโอ้โหจาก H นะฮะแล้วก็ เอ ดี จาก อาร์ โอ เอฟ ครับ อันนี้คือผู้เล่นของทั้งสองทีมครับฝั่งของมาเลเซียนะครับมาเลเซียเลือกแบนเป็น อาร์ลอตนะฮะแล้วก็แบนเป็นหน้าของจอยครับส่วนฝั่งของ อินโดนะครับฟอรินกับบรูโน่ครับ ก็มาดูกันว่าบรูโน่เกมนี้จะเกิด เออขอไปครับก็มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยอินโดเนี่ยจะชนะ ตามที่คนดูบอกหรือเปล่า นะหรือว่าเป็นมาเลเซียครับเกมนี้ที่กลับมาได้อีกเนี่ยก็เปิดมาเป็นอาลูกา jungle ครับตัว meta ที่ถูก buff มาครับอาลูกาครับ อาลูกาในเกมนี้เอามาฟาร์มแน่นอนเลยครับแล้วก็เปิดมาเป็นครอสครับครอส เนี่ย ครอสใน ตัวแรกครับเปิดนักยิงมาก่อนด้วยครับตามด้วยอีดิทครับ เหมือนไว้ใจอีดิทครับยังเลือกที่จะใช้อีดิทต่อครับอินโดนีเซีย ซาเวียครับของมาเลเซียครับ damage เวทครับของมาเลเซียครับ ซาเวียตัวแบกด้วยครับเกมที่แล้วครับ หยิบมาเป็นซาเวียอยู่ครับมั่นใจครับตามมาด้วยชูครับ The Way of Dragon ครับแล้วก็มี <coughs> คาริต้ากับแฟนนีครับโอ้อินโดนีเซียหยิบแฟนนีมาเลยครับ โอ้ต้องการเอาแฟนนีมา ไล่ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับคือต้นเกมถ้าดูจากการเลือกฮีโร่เนี่ยต้นเกมคือแก๊งเดือดมากครับด้านของอินโดนีเซีย โอ้เอาอะไรครับตอนนี้ จะเป็น อินโดอีกหรือเปล่าครับโอ้แต่ว่ามาเลเซีย ถ้า draft ฮีโร่แบบนี้ถ้าเปิดโลมิง โอ้แล้วใช้ชูโรมมิ่งอีกแล้วจะอาถรรพ์ชูหรือเปล่าครับ โอ้ถ้าเกิดว่าชูเกมนี้ถ้ามาเลเซียแพ้นี่จะเป็นอาถรรพ์ชูเลยนะครับ โอ้ชู roam ด้วยครับแล้วก็ offlane เป็นอวีจงกับบีทิกครับส่วนอินโดนีเซีย โอ้อินโดนีเซียหยิบมาเป็นเฟรย่าครับ เฟรย่าในตัวสุดท้ายครับคาริต้าเฟรย่าครับอะไรครับโอ้โหแล้ว หยิบชูมาครับคนดูบอกชูอาถรรพ์แน่ครับ โอ้โห โอ้ชูมาครับเกมนี้ครับ สวัสดีคนดูทุกท่านเลยครับสวัสดีครับทักทายกันได้ครับ ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะสำหรับคนที่มาใหม่เนี่ยสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่อารีนาในเกมสุดท้ายครับมาเลเซีย มาเลเซียกับ อ่าหน้าของ อินโดนีเซียเนี่ย อ่ะตอนนี้มาเรียบร้อยครับยินดีต้อนรับนะคนดูเข้าสู่อารีนาในเกมสุดท้ายครับมาเลเซียกับ
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
อินโดนีเซีย มา
Hepsini ez ve geç.
เกมนี้มีความหมายมากๆครับ
Minyonlar doldu.
ใครจะอยู่ใครจะไปครับเกมนี้ครับมีความหมายจริงๆครับ ฝั่งของมาเลเซียเนี่ยมาเลเซียครับตรงกลางเป็นด้านของซาเวียครับก็จะไปชนเลนกับคาริต้าครับของอินโดนีเซีย เนี่ย แล้วก็ ฝั่งของมาเลเซียในเลนบนครับ อินโดนีเซียก็เป็นครอสครับแล้วก็มาเลเซียเป็นเบียทริกครับในป่าเป็นอาลูกาดครับชูโรมมิ่งครับแล้วก็มีอีดิทโอ้เกมนี้ใช้อีดิทโรมมิ่งครับ ในป่าเป็นแฟนนีครับของอินโดนีเซียส่วนคู่ล่างครับมาเลเซียกับอินโดครับอาวีจงครับจะเจอกับเฟย่าครับเอาแล้วไปโดนก่อนเลยครับ combo ของคาริต้าไปยกใส่ชูครับแล้วนี่ครับ stun เล่นกับเราอีดิสครับมีสะท้อนกับอีดิทเฟย่ารีบมาเติมครับ offlane มาแต่ไกลเลยแล้วอาลูกาดเปิดนี่ครับไลเซเบอร์ตีมาจะเอาอีดิทได้แล้วเป็น first blood ของมาเลเซีย มาเลเซียเอาก่อนเลยเอาก่อนเดือดก่อนแล้วโดนครับแล้วด้านของอาลูกาดครับ แม่ไลเซเบอร์ครับแม่เข้าไปสับแต่ว่าเจอแฟนนี้ครับ ลูดสตีลเคเบิลมาครับแล้วได้ครับเอาวีจงรู้งานจัดเลยแล้วจะไปเล่นกับแอสโตร แหมเอาวีจง มาทันพอดีครับโอ้แต่แฟนนี้ก็รอดอยู่ครับ
Bağlantı kesiliyor.
พิชันเวฟครับอันเดอร์สกิลของอาลูกาครับ ดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไงครับเกมนี้สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับที่ดูอยู่ตรงนี้คือเกม Mobile Legends นะอยู่กับผมนัทมาครับกับนั่งของการเจอกันระหว่างของมาเลเซียครับมาเลเซียกับอินโดนีเซียโอ้โหอีดิกเหลือเกินครับมาเลเซียไม่สนใจใครแล้วกลายเป็นอาลูกาเดียบ โอ้โอบิวันคินูบีอะเกมนี้ จากเรื่อง Star Wars โอ้โหดูครับ lightsa lightsaber สีน้ำเงินเท่นะ เออ lightsaber เท่จัดเลยครับโอ้แล้วด้านบนเอาไปโดนโอ้โดน tower ครับครอสไปได้ครับน้องชูครับอินโดนีเซียกับมาเลเซีย สองต่อสองมาเอา อาลูกาดเข้าไป fail ครับแต่ว่ายังดีที่มีซาเวียครับที่ดักผู้เล่นของอินโดนีเซียได้อินโดนีเซียไม่สนครับเปิดเตาละนัมเบอร์จาก เจ เค ที ถึงเตาออกไปครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับ เคลียร์เต่าแล้วครับ ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยมาเลเซีย จะต้องเล่นกับอินโดให้ได้ครับดูว่าจะเล่นแบบไหนครับแล้วเข้าไปด้านหลังหลวง jungle ออกไปแล้วตัด jungle ได้คาริต้าคาริต้าเจอ The Way of Dragon พร้อมกับ Dawning Light ของซาเวียโอ้ Steel Cable จากแฟนนีไล่ปาดซาเวียก่อนเลยลูดยาวๆก็แฟนนีครับ อ่าคนดูบอก Attack of Titan เนี่ยครับ <laughs> แหม เหมือนนะโอ้แฟนนีครับลูดยาวๆเลยครับ มีเบียทิกครับที่ยิงกดใส่ครอสแลมนัมเบอร์จาก เจ เค ที แล้วอันเดเมสคิวรัวมาอีดิทเข้าซ้อนทันทีแล้วมีเบสุดัตจากครอนเข้าไปลำด้านของไซแอมโทราจาก ที เอฟ ครับเบียทิกยิงด้านหลังมาชูรับไม่น่าจะไหวก็มิสเตอร์ตอมสไนเปอร์จากเบียทิกยิงใส่ครอสโอ้ยอีดิทอีกทีเดียวครับฝืนไม่ได้ครับชูรอดครับแต่ว่าคาดีต้ามาแล้วครับชูโดนครับคาดีต้าเก็บชูออกไปเป็นดีซิงเกิลเก็บมาได้ของเบียทิกมาได้เสียไปถึงสองในเลนบนครับ โอ้โหนี่ครับแล้วตรงนี้มีประเด็นอีกแล้วครับคาดิต้าไปมุดน้ำใส่นะคารุกาครับ โอ้จะป่วนป่าให้ได้ครับด้านบน tower ยาวๆเลยครับ ใคร นี่ครับใครที่เข้ามาตรงนี้นี่บอกเลยว่าเกมนี้นี่มันมากครับ Mobile Legends ครับ คารุกา standby ครับในมุมครับแล้วเจออีดิทโยกเข้าไปชู stun ได้เดี๋ยวรอดูแล้วไป The Way of Dragon เข้าไปในบ้านสไนเปอร์จะมีทิกยิงไม่ได้แต่ว่าอีดิทก็เจ็บหนักแล้วไปเก็บชูทันทีครับแล้วได้เป็นทางด้านของ อาลูกาดเก็บเอดิโซไป เสียกันไปอย่างละคิวครับแฟนนีซิลเคเบิลปาดมาเจออาลูกาเดียบโอ้ต้องหนีออกไปครับทางด้านของโอบิวันคิโนบีครับไม่ทันครับแรงจัดครับแฟนนีต้นเกมครับแฮตทรอจากนารา ตรงกลางโดนอันเดเบสกิลครับพร้อมกับ skill ของคริต้าครับนี่ครับยังมีโอเชียนโอนอยู่ครับยังไม่ได้ใช้ครับแล้วดูครับฝั่งนั้นของอินโดนีเซียแม็กซ์ดากอนฟอร์มของอวีจงไล่ในเลนกลางเพอร์ริฟายใส่นั่งคริต้าแล้วเรียบร้อยครับเป็นอวีจงเก็บคริต้าไปได้แฟนนีซิงเกิลแต่โดน The Way of Dragon ของชูเบรกไว้ แต่ไม่สนใจครับดาวนิ่งไลท์ตามน้ำมาเริ่มเดือดแล้วครับโอ้ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับมาเลเซียกับอินโดนีเซียครับ
Hang in there.
แหมไม่สนใจเลยครับดูครับ การเจอกันตรงนี้ของ อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียครับโอ้คาริต้าเองก็พยายามจะเดิน gank ด้วยครับ late game ตัวอย่างครอสถ้าล้ำสวยๆก็น่าสนใจแล้วอีดิทครับไปเก็บมาได้ของอารุกาสครับอีดิทเคลียร์ลูกาได้แฟนนี้ซิลเคเบิลเก็บได้ของว่าเลยอ่ะอ่าด้านของซาเวีย ชูด้านในไม่อาคาออกมาครับ อ่าเราไปเล่นกับคาริต้า โดน combo เข้าไป The Way of Dragon พร้อมกับด้านของ Rough Wave ครับ ต่างคนต่าง Ultimate Skill ห้านาทีผ่านครับ ห้าต่อสิบดาวนิ่งไหล <laughs> มาอีกแล้วครับโอ้อินโดนีเซียคือแกชอบเล่นซาเวียจริงครับแล้วด้านบนก็เบียทิกรอดครับสาลีรอดอย่างปาฏิหาริย์ครับ อาวีจงต้องรีบมาเติมกลางโลทั้งคู่ครับปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ ไขเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจด้วยเอ็มดีต้อนรับก็ดูเข้าสู่เกม Mobile Legends ครับ ตรงกลาง ซาเวีย แหม combo คมจอยเข้าไปเนี่ย โอเชียนโอนครับ เค เอฟ ด้านบนมาเจออีกแล้วครับโอ้ย The Way of Dragon แต่มีช้าล้างครับ ล้างให้หมดครับ ซี ซี ของครอสครับแล้วยิงฟรีด้านหลังมาแฟนนีซิลเคเบิลเล่นกับมาเลเซียเบียทิก skill missile เข้าไปแล้วเป็นแฟนนีเก็บเบียทิกไปได้แฟนนีไหลยาวๆอินโดนีเซียสับอย่างต่อเนื่องแล้วเป็น double kill จากแฟนนีของอินโดนีเซีย อาวีจงได้เฟรย่าด้านล่างมาคาริต้าโอเชียนโอนเก็บด้านของ เป็นเจ้าของวีโจไปครับคอสเข้าไปแล้วเป็นซิงดัสไซซาเวียครับเรียบร้อยด้านบนงานเข้าเลยครับ โอ้ยอินโดนีเซียครับด้านบนได้เปรียบเลยครับเกมนี้อินโดนีเซียมาแน่นอนครับต้องการชนะมาเลแล้วครับแฟนนีสติลเคเบิล โอ้ครอสเลนกลางเจาะ tower ยาวๆครับมาเลเซียแย่เลยครับเกมนี้แล้วแฟนนีมันก๊อตจริงๆแล้วเข้าไปปาดหายเลยอาลูกาดไม่ไหวแล้วครับโอ้โห jungle ของอินโดนีเซียเข้มจัดเลยครับในเกมนี้ครับ โอ้อาถรรพ์ชูโลมิ่งหรือเปล่าครับโอ้ดูครับมาเลเซียครับ The Way of Dragon ใส่อีดิทครับแล้วเจอนะโอเชียนโอนของคาริต้าครับ damage เข้าชูเยอะมากครับ โอ้ชูโลมไหมอาถรรพ์ชูโลมไหมนี่อ่ะนี่แล้วไปเจอ Rouse Wave ครับของคาริต้าครับ เรียบร้อยครับได้มาเรียบร้อยอินโดนีเซียโซนกันอะไรครับเกมไปเป็นฝั่งของอินโดนีเซียที่ได้เปรียบครับ มาเลเซียดาวนิ่งไลจะเป็นดราม่าหรือเปล่าเกมนี้แต่ดูจากการบุกของอินโดนีเซียน่าจะยากเลยครับและสแลมออกมาด้วย flicker หลบได้ชูกด conceal พร้อมกับดาวิจงตรงกลางงานหนักเลยครับอินโดนีเซียโถมเรา มาเลเซียการ tower ในกลางไม่ไหวครับ โอ้ด้านซ้ายครับคาริต้าครับรอจับเลยครับโอเชียนโอนกับหน้าของรอเฟฟครับ ultimate skill แรงแรงครับใครที่จะเข้าป่าตรงนั้นต้องระวังครับป่าพุ่มไม้กินคน โอ้ดูครับพุ่มไม้กินคนครับ คาริต้าแอบครับโอ้และชูครับด้านของมิสเตอร์ป้อมจากดาราของมาเลเซีย เห็นลายครับคาริต้าต้อง move on ออกมาครับเข้าไปเล่นหลอดดีกว่าครับอินโดนีเซียบอกครับ โอ้โหดูครับเข้าไปเคลียร์แล้วก็เล่นหลอดเลยครับ ต่อตัวที่หนึ่งของอินโดนีเซียครับ ชูโรมมิ่งเนี่ย อีดิทครับโอ้แล้วเป็นแฟนนีครับโอ้โหไปเก็บเอาวีจงได้ครับในเลนล่างครับนี่ครับอาจจะตีรอแฟนนีด้วยครับแต่ว่าเหมือนมาเลเซียไม่ยอมครับอาลูกาดเข้าไปเหวี่ยง skill แล้วเจอเรื่องของรอสเวฟของคาริต้าเฟยาเก็บหน้าของชัวไปได้ double kill จากเฟยาเก็บอาลูกาดดาวนิ่งไหลจากซาเวียแล้วเป็นแฟนนีเคลียร์หน้าของรอได้อินโดนีเซียหมดตีไหมไม่หมดครับเป็นซาเวียที่ steal kill เก็บหน้าครอสออกไปแฟนนีไล่ปาดมาเคลียร์หน้าของซาเวียออกไป โอ้แฟนนีเดือดจริงครับเกมนี้ครับด้านบนมาเลเซียครับเบียทิกต้องหาเงินอะไรครับแล้วมาเลยครับหายนะครับแฟนนีบอกเขาแวะ blue buff ก่อน มาเลเซียเห็นท่าไม่ดี warp กลับทันทีครับน้องเบียทิกครับ โอ้โหนี่ครับ มาเลเซีย โอ้กลายเป็น เล่นไปเกมรับเลยครับโอ้และชูโรมมิ่งครับ พูดถึงแน่นอนนะวันนี้ โอ้ คือผมไม่ได้สังเกตเลยคนดูบอกอาถรรพ์ชูโรมือนี่ครับแล้วเข้าไปเปิดใส่แฟนนีครับมี Steel Cable พร้อมแก๊สเต็มๆเข้าไปปาดมา damage แรงจัดนะเสียอาลูคาเดียบ jungle ของมาเลเซียไม่ไหวครับชู จะเข้าไปเล่นซาเวียรอ spam skill ใส่ก็ไปดิดรอสแลมครับน้ำจากเกเจเคทีครับอู้จะไปปิดด้านหลังด้วยครับนี่ครับเริ่มกล้าเล่นมากขึ้นอินโดดาวนิ่งไลท์ไม่โดนด้วยเข้าไปพอดีไฟใส่พร้อมกับเหลาเวฟเข้าไปมุดน้ำใส่ผู้เล่นของมาเลเซียคาริต้าเก็บด้านของซาเวียไปได้ครอสรอเล่นด้านหลังแต่เจ็บหนักแฟนนีเข้าไปเจอด้านของหวีจงครับแบ็กซ์ดราก้อนฟอร์มบินออกไปทันทีเฟยาอีดิทกดดันในเลนล่างครับตรงกลาง wave ดันสูงครับ โอ้โห ทุกอย่างจริงๆเนี่ยเรื่องมาเลเซียโดนทุกอย่างเลยครับช่วงต้นเกมครับ แฟนนี้ก็บินเก่งมากครับโอ้โหแฟนนี้ก็ตึงจัดเลยครับ อาจจะต้องรอครับผมมองว่ามาเลเซียอาจจะต้อง รอครับรอให้อินโดพลาดครับ คือถ้าจะสวนอินโดจริงต้องรอพลาดเหมือนเกมแรกครับคือต้องรอให้อินโดนีเซียเนี่ยเปิด เปิดจุดอ่อนเนี้ยในการเล่นเกมบุกที่ประมาทครับนี่ครับแล้วชูครับเข้าไป stun The Way of Dragon ครับมีช้าล้างครับครอสรอดไม่ได้มีอีดิทเข้าไปลุมครับตอนนั้นเนี่ยมีทางด้านของมาเลเซียที่ลุมอีดิทอยู่และกลายเป็นเราเบียทริกซ์เก็บอีดิทออกไป อาลูกาดเข้าไปฟาร์ม blue ครับด้านบนเฟย่าจะไปเคลียร์ wave ครับโอ้แต่ว่านี่ครับคาริต้าครับพุ่มไม้กินคนครับพุ่มไม้กินคนโอ้โหแล้วไปแม่ combo skill รู้ครับไปอยู่ตรงนั้นครับดาวนิ่งไหลไปโดนคาริต้าดักไม่ได้ จะหาจับอย่างเดียวเลยครับคาริต้าครับอ้าวแล้วไปโดน stun ครับชูมีอาทิน่าเชล กดโอเชียนออนครับเคลียร์ wave เฟย่าครับจำเข้ามาเล่นครับแล้วแฟนนีมาเลเซียกับอินโดนีเซียด้านล่างเบียทีเคเวฟเริ่มเดินเกาะกลุ่มกดคันคอนซิลครับเล่นกับครอสกับครอสมี skill หนีอยู่แล้วกดรอดไม่รอดตรงนี้เบสิงดับมาเจอดักเลยครับแล้วดูเวออฟดากอนพร้อมกับด้านของอวีจง ลาด damage เก็บครอสออกไปได้ โอ้แฟนนียังล้วงไม่หยุดครับได้อลูกาดแฟนนีซิลเคเบิลมาชูเดอะเวออฟดากอนไปแล้วด้วยครับไม่มี skill จับยาวกาลิต้าพร้อมกับ skill โอเชียนโอนเข้าไปเพอริฟายใส่แล้วมีรอสเวฟครับเข้าไปใส่หน้าของวีจงแต่ยังรอดอยู่เฟย่าไล่โถมกระดำเบียร์ทิกยิงกดใส่เราเฟย่าเฟย่าเคทาวเวอร์ได้เกือบหล่นเหมือนกันเอาวีจงแปลงแบชดราก้อนฟอร์มลุยใส่เฟย่าซิลเคเบิลของอินโดนีเซียตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วครับและได้เบียร์ทิกเป็นหน้าของอีดิสเกปเบียร์ทิกออกไปแฟนนีซิลเคเบิลดาวนิ่งไหลจากซาเวียของมาเลเซียเดอะเวออฟดากอนเตะสวนมาได้แฟนนีเหมือนกันครับมาเลเซีย combo skill ใส่อีดิทครับดิ้นหลุดออกไปได้ครับ โอ้โหยัง def ได้อยู่ครับมาเลเซียครับอินโดนี่ได้เปรียบจัดเลยครับ stun ใส่หลอดครับดาวนิ่งไลท์จะขโมยครับแต่ เอช พี หลอดตรงนั้นมันเยอะเกินไปครับและเรียบร้อยครับสิบสองทีตรงนี้ครับเป็นอินโดนีเซียครับได้หลอดในตัวที่สองครับ ข้างล่างมาครอสยิงกดใส่ชูครับโอ้อีดิทได้มา slow ด้วยและจะหลบไม่ได้ครับเป็นครอสที่ได้ชูครับ damage ครอสแรงมากครับ ปัญหาอะไรครับตอนนี้มาเลเซียครับเดี๋ยวต้องรับหลอดด้วยครับ อาลูกาดเองก็ไม่ได้ gank ด้วยครับ jungle เกมนี้กลายเป็นว่าแฟนนี้โดดเด่นมากครับไล่กดตั้งแต่ต้นเกมเฟรย่า รออยู่ในพุ่มครับอ้าวแล้วรู้ครับเบียทิกรู้ครับ sniper เข้าไปในพุ่มครับโอ้แล้วมีโอเชียนโอนครับกดออกมา sniper จากเบียทิกครับล็อกเข้าไปโดนอีดิทไปเต็มๆหลอดตัวนี้จะเป็นคำตอบของอินโดนีเซียหรือเปล่าครับ combo คอมจอยใส่เข้าไปครับน้องซาเวีย skill อาจารย์โกซาโกโจซาโตรุครับเข้าไปเล่นกับอินโดนีเซียในบ้านของมาเลเซีย combo ชู The Way of Dragon ใส่เข้าไปแฟนนีกับซาเวียซิลเคเบิลของแฟนนีมาดิดมาตีบ้านและกลายเป็นอินโดนีเซียชนะครับโอ้โห โอ้ยจบได้ครับอินโดครับอ่าไม่ประมาทครับอินโดบอกไม่ประมาทครับจบเลยครับกลายเป็นอินโดนีเซียที่ชนะไปในเกมสุดท้ายครับ โอ้โหเรียบร้อยครับจานออกจานหวังเรียบร้อยอินโด นิ่มๆว่าแต่แฟนนีตึงนะ โอ้โหแล้วกลายเป็นอินโดนีเซียที่ชนะไปในเกมท้ายครับ โอ้อาถรรพ์ชู โอ้โห อาถรรพ์ชูโรมอะ เอออาถรรพ์ชูโรมอะอารีนาวันนี้ โอ้โห